สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมเช่นเคยแอดมินเจครับสำหรับวันนี้นะฮะผมก็จะมารีวิวขายรหัส ROV นะครับ เป็น ไอ ดี ที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ในราคาเพียงแค่ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ หกพันเก้าร้อย สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้ไปคือ ไอ ดี ที่มีอัตราชนะสูงเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่า วินเรทสวยมากๆ ปัจจุบัน rank Conqueror ที่สำคัญใน ไอ ดี นี้นะครับ ก็มีในด้านของฮีโร่ครบทุกตัว รูนครบทุกสาย ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีงบถึงนะครับ แนะนำให้คุณดูคลิปนี้ให้จบเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยครับ เบื้องต้นครับ รหัสนี้มีกรอบโปรไฟล์เรืองแสงด้วยนะครับ เป็นกรอบนักล่าปีศาจ แล้วก็เป็นรูปโปรไฟล์ของไอในส่วนของยีน่านะครับ ในส่วนนี้ก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ซื้อ ไอ ดี นี้ไปว่ามีรูปโปรไฟล์และกรอบโปรไฟล์ไหนบ้างนะครับ ในด้านของ วินเรทจำนวนแมตช์สกิน rank Conqueror ตามนี้ เดี๋ยวไปดูในท้ายคลิปครับว่า Conqueror กี่ดาวนะฮะ ฮีโร่หลักๆที่รหัสนี้นิยมเล่นไฮยาเตะ โทน คิวเลน วิฟ ซูก้า นาคอส ดาอาซี่นะครับ ไวโอ เอนโซ เรียวมะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับเราดูคร่าวๆก็แล้วกันนะครับผม ต่อกันที่ข้อมูลสถิติการเล่นครับ สกอร์ เอ็ม วี พี Legendary ตามด้านบนที่คุณผู้ชมได้เห็นเลยครับ ส่วนโหมดการเล่นจัดอันดับ Grand Battle Abyssal Clash และโหมดอื่นๆ วินเรทอัตราชนะตามนี้ครับ ทีนี้ต่อในส่วนของข้อมูลฮีโร่และสกินกันครับ ข้อมูลสถิติเรียบร้อยหมดแล้วมาดูกัน ในด้านของฮีโร่ครับ ก็พูดง่ายๆสั้นๆว่าครบทุกตัวไม่ขาดเลยแม้แต่ตัวเดียวดังนั้น ซื้อ ไอ ดี นี้ไปมีตัวละครให้คุณเล่นทุกตัวครับ ต่อกันที่สกินครับ สกินภายใน ไอ ดี ROV ตัวนี้ก็ต้องบอกว่ามีจำนวนสูงถึง สองร้อยยี่สิบสี่ สกิน และเป็นสกิน rare เกินครึ่งนะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้า ตัวสำหรับสกิน rare ภายใน ไอ ดี นี้ นับตั้งแต่สกิน rare ตัวเอ่อสกินตัวแรกที่มีนะครับ ด้านบนสุดผมจะเลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับ จากบนลงล่างอ่ะลองดูครับ ก็เบื้องต้นมี Valor Pass สกินของคริซี่ มี Epic สกินหายากมากๆของ เออร์รอลนะครับ แล้วก็มี Legend Greg Joker มี Legend Liliana Legend Lindis นะครับ Legend Astrid แล้วก็สกินอารัมไทย Evo ของนาคอสเวลสองนะครับ Legend Suga ครับ Legend Tara Legend Maloch ทั้งสองก็มีในสอง Legend Tara และมาลอดด้วย คือ Legend Tara เนี่ยมีทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Legend มูหลาด Legend Seal Legend Wall ขาดมีหมดเลย Legend สกัดเทลิโป้นะครับ Legend Van Legend Superman นะครับ ในส่วน Ultimate Skin ของ L'Oreal ก็มีครับ Legend Arduin เอฟ เอ็ม วี พี ของ Narcos อันนี้ก็เติมซื้อไว้เป็นที่เรียบร้อยและที่สำคัญครับ สกินฟู้ดมังกี้ของวูคอง ไอ ดี นี้ปั้นไว้ที่ระดับเลเวลสามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถไปปั้นต่อเพิ่มเติมกันได้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเจอกับสกิน Ultimate ของคาเฟนี่ครับ สกิน Ultimate ของคิวเลนแล้วก็ Limited Skin อย่างไอริวิกกี้วิกเก็ตเบดนะครับ อันนี้ก็หายากนะ ก็จะได้ไปด้วยครับ Legend Butterfly Legend Ryoma Legend Ryoma ร่างที่ สอง Legend Aleister ครับ Valor Pass Skin ของคิวเลน Limited Selfish Limited Richter Limited Sephera ทั้งสองสกิน แล้วก็มี Valor Pass Sephera Limited Zip Valor Pass Sephera นะครับ Limited ฉี Limited ของโตโร่ Limited คีล่า Popping Pumpkin อย่างร่างฮาโลวีนนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นสกินที่สวยที่สุดของคีล่าในตอนนี้ก็ได้ไปด้วยครับ Valor Pass Skin กับ Limited Skin ของ v e r e s และ a n n e t และรวมถึงสกิน อาร์ พี แอล The Light Cloud นะครับ เป็นสกินแรระดับตำนานที่หาค่อนข้างยาก กิจกรรมมาในระยะเวลาค่อนข้างสั้นนะครับ ดังนั้นคนที่มีสกินนี้คือน้อยมาก อาร์ พี แอล สกิน คิวเลน คุณจะได้ไปด้วยครับ แล้วก็มีในส่วนสกินอุลตร้าแมนของ Florentino Limited จาก Valor Pass อย่าง Cafeni Hackspire นะครับ แล้วก็ Limited กับ Valor Pass อีกหลายสกิน Supreme อีกเพียบนะครับ นาคอส เอ ไอ ซี ก็มีไฮยาเตะ The Fatal Duo ร่างจิงจอกก็มีครับ แล้วก็ในส่วนของไฮยาเตะพีตาโขนไอริร่าง The Fatal Duo ตรีมเดียวกับในส่วนไฮยาเตะก็มี Limited อย่าง Last Hack Better อันนี้ก็มีด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่า ไอ ดี นี้เนี่ยอัดแน่นไปด้วยสกินเลยนะครับ สกินครบรอบ หนึ่ง ปีของเกม ROV อย่าง Violet Color Blast นะครับ Limited Skin จาก Valor Pass Skin ต่างๆนะครับ Limited ของ Rook ร่าง Eternal Guardian ก็มีครับ Valor Pass Skin Limited Skin วี ไอ พี Prime Skin ROV ครบรอบ สอง ปีอย่าง Whiff Graffiti Limited Skin ของ Wukong Supreme Jinna Supreme Wukong นะครับ Valor Pass Skin สกินครบรอบ สาม ปีของ Mortos รวมถึง Limited ของ ไว โอ Dark Legion Limited ของ Rui นะครับ และก็หมดแล้วครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวล ผมจะเลื่อนจากด้านล่างขึ้นด้านบนอีกรอบหนึ่ง นี่คือสกินทั้งหมด ใครดูไม่ทัน stop เอานะครับ สำหรับผมผมมองว่าในด้านของราคา ไอ ดี นี้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นปกติผมคงไม่ขายในราคาที่อยู่ประมาณ หกพันเก้าร้อย ผมอาจจะขายในราคาที่อยู่ประมาณ สี่พัน นิดๆ หรือ ห้าพัน แต่เนื่องจากว่า ไอ ดี นี้นะครับมีการเก็บอัตราชนะที่ค่อนข้างสูงมากๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่จ้างปั๊มกันลำบากและหาค่อนข้างยาก และ ไอ ดี นี้นะครับจำนวนแมตช์ ห้าพัน กว่าเกม win rate ล่อไปแล้วทั้งหมดเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการ ไอ ดี ที่สถิติสวยนะครับ ไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลมาซื้อ ไอ ดี นี้ไปได้เลยนะครับอ่ะเบื้องต้นในด้านของสกินก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ไม่ได้แย่เลยนะ ก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ เพราะว่า คิวเลน Ultimate ก็มี คิวเลน อาร์ พี แอล ก็มีแน่นอนว่าไปเติมเหล่านี้เองเนี่ย ยังไงเจ็ดไอ้ยังไง หก เจ็ดพัน ก็ไม่น่าพอนะครับ เพราะว่ามันมีฮีโร่ก็ครบสกินก็เยอะ สองร้อย กว่าตัวสกินแรอีกเพียบอ่ะต่อกันที่รูนครับ รูนภายใน ไอ ดี นี้นะครับก็ต้องแจ้งกันอย่างนี้ว่ามันไม่ได้แย่เลยเช่นกันนะครับในด้านของรูนระดับเลเวลสามเนี่ยคือมีจำนวนที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับก็พูดกันตามตรงว่ารูนครบทั้งเกม ROV ก็ไม่ผิดนะครับดังนั้นถ้าคุณผู้ชมท่านใดซื้อ ไอ ดี นี้ไปไม่ว่าคุณจะเอาไปแข่งทัวร์นาเมนต์หรือจะว่าไปเล่นกับเพื่อนหรือว่าจะไปเล่นโหมด หนึ่งหนึ่ง การปรับแต่งรูนทั้งหมดคุณจะสามารถจัดได้ทุกอย่างเลยครับเพราะรูนในเกม ROV ทั้งหมดมีกี่แบบ ไอ ดี นี้มีทุกแบบและครบทุกอันครับดังนั้นซื้อปุ๊บตันปั๊บครับสำหรับ ไอ ดี นี้อ่ะโอเคในด้านของรูนจบไปไปต่อที่คลังของครับภายใน ไอ ดี นี้นะฮะก็จะมีพวกตราอัญเชิญต่างๆนะครับสามารถกดเพื่อรับของรางวัลได้นะครับก็รับเป็นลูกแก้วหรือจะรับเป็นในส่วนของเหรียญตำนานต่างๆนะครับเอาไปเปิด Valor Pass ได้อะไรอย่างเงี้ยบัตรเช่า เอฟเฟกต์ skin นู่นนี่นั่นพร้อมกับบัตรเปลี่ยนชื่ออีก สิบเอ็ด ใบใช้จริงในการเปลี่ยน สิบ ใบนั่นแปลว่าซื้อ ไอ ดี นี้ปุ๊บเปลี่ยนชื่อในเกมได้ปั๊บครับแล้วก็ข้อมูลที่เหลือก็จะเป็นไอเทมจีปะทะจากจากจากกิจกรรมต่างๆนะครับชิ้นส่วนในการแลกฮีโร่ skin อ่ะโอเคเบื้องต้นประมาณนี้ rank ปัจจุบันคือ rank Conqueror เจ็ด ดาวครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ซื้อ ไอ ดี นี้ไปก็ลองพิจารณากันดูครับราคาตามนี้ครับขึ้นอีกรอบ หกพันเก้าร้อย บาทจะได้ทุกอย่างที่ได้ดูในคลิปนี้กลับไปเลยนะครับฮีโร่ครบทุกตัว skin สองร้อยยี่สิบสี่ สกิน rank และ win rate ก็ค่อนข้างสวยที่สำคัญไปกว่านั้นคือรูนครบทั้งเกม ROV หัวจรดเท้ามีทุกสายดังนั้นเอาไปเล่นได้เลยถ้างบคุณถึงนะครับก็คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้สนใจสั่งซื้อได้เลยที่แฟนเพจ J เติมเกมนะครับลิงก์แฟนเพจจะแนบไว้ด้านใต้คลิปนี้ inbox มาสั่งซื้อกับเราได้เลยครับขอบคุณมากครับ